สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกด้วยนะคะ ชาวสองชาวสปปลาวด้วยนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันนะคะ เป็น เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะ ใครจะทำอะไรก็รีบทำนะคะ เดือนที่สี่ของปีแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้เป็นการดูดวงงานเงินความรักนะคะ ของชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนเมษายนนี้นะคะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย วันที่ในการแบ่งราศีนะคะ สามารถที่จะ ดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวก็ แอดไลน์มาได้นะรีรดา หกสิบห้า นะคะ ดูได้นะคะ ดูรายละเอียดในเรื่องของค่าครูดูได้นะคะ ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าได้พลังงานอะไรบ้างนะคะ สามใบนี้นะคะ พลังงานใบแรกดีงามมากนะคะ A door to the infinite infinity นะคะ อารมณ์แบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นประตูนะคะ แห่งความสำเร็จที่ไม่มีที่สิ้นสุดของชาวธนูกำลังเปิดออกแล้วนะคะ บางคนได้พยายามล่วงหน้ามาแล้วนะคะ บางทีความสำเร็จตรงนี้ไม่ใช่ความสำเร็จขั้นแรกนะคะ อาจจะเป็นความสำเร็จในขั้นต่อๆไปนะคะ ที่มันกำลังสร้างความมั่นคงนะคะ ให้กับชีวิตของคุณ อย่างในระยะยาวเลยก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นการเริ่มต้นนะคะ ประตูความสำเร็จบานแรกของคุณได้สำเร็จแล้วกำลังไปต่อกับประตูบานที่สองนะคะ หรือบางคนบานที่สาม บานที่สี่ บานที่ห้าแล้วก็ได้นะคะ หรือบางคนเริ่มรู้สึกว่าชีวิตกำลังจะลงตัวกำลังไปสู่ความสำเร็จที่มันเหมือนกับว่าแตกขยายสาขาทางธุรกิจนะคะ หรือทำไปได้เรื่อยๆ หากินไปได้เรื่อยๆ ชั่วลูกชั่วหลานเลยก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเจอกับอาชีพอะไรทำเป็นแฟรนไชส์นะคะ แต่ขยายความสำเร็จไปได้เรื่อยๆนะคะ เราก็ส่งต่อเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานไปได้เรื่อยๆได้เช่นกันนะคะ เพราะนั้นพลังงานของชาวธนูในช่วงเวลาของเดือนเมษายนนะคะ จะรู้สึกว่า มีความสำเร็จที่เห็นได้เป็นรูปธรรมที่มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ใครที่ได้พยายามมาแล้ว ได้ ลองผิดลองถูกฟันฝ่าอุปสรรคมาแล้วนะคะ เดือนนี้อาจารย์รู้สึกว่ามันมีความสำเร็จที่เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ไม่มากก็น้อยขึ้นอยู่กับความพยายามของแต่ละท่านนะคะ ดีงามมากๆเลย ฝากไว้กับหอไอเฟลก่อน ใบที่สองนะคะ Never Alone ชาวธนู โอ้โห พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของจักรวาลกำลังจะส่งใครเข้ามานะคะ ให้เป็นคู่คิดคู่แท้ของคุณแล้วนะคะ ใครที่โสดอยู่เตรียมรับข่าวดีได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่กำลังท้อใจนะคะ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า ยังนะคะ อย่าเพิ่งถอดใจเพราะความสำเร็จมันใกล้เข้ามาแล้วนะคะ อีกแค่นิดเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณไม่ได้สู้คนเดียวนะคะ คุณมีพลังงานของจักรวาลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังช่วยเหลือคุณนะคะกำลังดลบันดาลให้เกิดปาฏิหาริย์เกิดสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ Never alone you never alone นะคะ ดีมากเลยความหมายนะคะ หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่า มันเหนื่อยมันท้อนะคะ ไปอธิษฐานขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วรู้สึกว่าได้รับพลังอะไรบางอย่างมาก็ได้นะคะ ได้มาเป็นพลังบวกมากๆเลย positive intention นะคะ เหมือนช่วงนี้นะคะ พอความสำเร็จมันเข้ามา มันทำให้ชาวธนูคุณเองที่น่าจะคิดบวกอยู่แล้ว มันมีความคิดบวกเพิ่มมากขึ้นนะคะ เริ่มรู้สึกว่าความสำเร็จของเรามันใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะ ในการที่คิดบวกทำบวกนะคะ ได้รับสิ่งดีๆ ได้รับโอกาสดีๆ บางอย่างเข้ามานะคะ ความสมบูรณ์พูนสุขของชีวิตนะคะ เข้ามาหาคุณแล้วนะคะ ชาวธนูนะคะ แล้วคุณก็ยังมีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือเผื่อแผ่แบ่งปันให้กับคนอื่นๆอีกด้วยนะคะ มีความตั้งใจดีๆนะ ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ ชาวธนูทุกท่านนะ บางคนอาจจะทำบุญเยอะมากในช่วงนี้นะคะ หลังจากที่มันมีรายได้เข้ามาปังๆมากขึ้นนะคะ หรือบางคนเป็นสายมูเดินสาย เอ่อ แก้บน <laughs> ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ กับพลังงานของชาวธนูนะคะ ในไพ่ทาโร่กันด้วยนะคะ ในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำด้วยนะคะ ว้าว ชาวธนู ใบแรกก็ปังแล้วนะคะ The World นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าคุณกำลังสร้างโลกอะไรที่เป็นความฝันของคุณน่ะนะคะ ได้สำเร็จนะคะ หรือบางคนนี่ซื้อบ้านปลูกบ้านใหม่กำลังได้ย้ายเข้าไปอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ หรือบางคนมีการเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ไปอยู่ในที่ใหม่ๆ ที่ที่ดีกว่าเดิมที่มีอนาคตนะคะ บางคนไปอยู่ต่างจังหวัดไกลๆ บางคนไปอยู่ต่างประเทศนะคะ ทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยมันกำลังจะมีความมั่นคงลงตัวมากขึ้นนะคะ คุณกำลังสร้างโลกของคุณได้สำเร็จแล้วนะคะ สร้างชีวิตของคุณให้มั่นคงมากยิ่งขึ้น โอ้ย เกิดมาเป็น The World เลยนะคะ ใบแรก สองเหรียญนะคะ คุณอาจจะต้องตัดสินใจนะคะ กับการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่กำลังเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีทั้งสองทางเลยก็ได้นะคะ อยู่ที่เก่าก็ดี ทำงานที่เก่าก็ดี หรือที่ใหม่ หรือออกไปทำธุรกิจส่วนตัวเลยก็ดีนะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้ มีไพ่ของ Chariot นะคะ ชาวธนูมีอะไรเกี่ยวข้องกับชาวต่างประเทศ ชาวต่างชาตินะคะ หรือคนรักกำลังเข้ามาหาคุณแล้ว คนรักจากต่างถิ่นแดนไกลนี่ไง ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ งานใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆนะคะ ความมั่นคงของชีวิตหนึ่งไม้เท้า เกิดขึ้นกับชาวธนูแล้ว ว้าว Magician นะคะ อือ Magician อาจจะเป็นพลังของชาวธนูหรือว่าคนรักของคุณก็ได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีไพ่ของเจ็ดเหรียญการเงินนะคะ การเงินมีความมั่นคงมากๆนะคะ โดยเฉพาะเจ็ดเหรียญอยู่ภายใต้ตำแหน่งของปุตตะงานใหม่ธุรกิจใหม่นะคะ ใครที่กำลังเริ่มต้นทำงานอาชีพที่สองที่สามนะ จะรู้สึกว่าการเงินเข้ามาดีมากๆนะคะ พลังงานของราชินีถ้วยนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ อืม อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำคนที่จะเข้ามา มีความเข้าอกเข้าใจนะคะ ในความเป็นตัวตนของชาวธนู หรือเป็นตัวคุณที่รู้สึกว่าช่วงนี้มีความอ่อนไหวนะคะ มีความรู้สึกละเอียดอ่อนอะไรบางอย่างมากขึ้นนะคะ หรือมีความคิดสร้างสรรค์อะไรบางอย่างมากขึ้นนะคะ แปดไม้เท้าแล้วก็ห้าดาบ หกถ้วย โอ้ ความรักนะคะ ความรักต้องมาแล้วนะคะ อืม ธนูบางคนเป็นรักใหม่นะคะ หนึ่งไม้เท้า บางคนเป็นรักเก่าที่หวนคืนกลับมาก็ได้นะคะ คุณมีโอกาสเลือกนะ แล้วสองเหรียญดูสิ สองเหรียญอยู่ตรงกลางนะคะ ไพ่ขึ้นมาแปลกมากเลย อืม สองเหรียญอยู่ตรงกลาง ตัวคุณ The World นะคะ ความรักครั้งใหม่ หกถ้วยความรักครั้งเก่านะคะ คุณจะมีโอกาสเลือกนะคะ ในเรื่องของความรัก สามไม้เท้า การงานปังมากๆนะคะ โอกาสเติบโต โอกาสก้าวหน้ามั่นคงนะคะ โอ้ย สี่ไม้เท้านะคะ ทำไมมีไพ่ของการเริ่มต้นใหม่เข้ามาถึงสองใบนะ ตรงนี้นะคะ หนึ่งไม้เท้า สี่ไม้เท้า โอ้ จบด้วย Judgment มันถึงเวลาของคุณแล้วนะ ชาวธนูนะคะ Destiny ถึงเวลาของคุณแล้วที่ชีวิตของคุณน่ะนะคะ จะผ่านพ้นจากวิบากกรรมต่างๆนะ บางคนถึงขั้นแบบว่าลืมตาอ้าปากนะคะ ชีวิตพลิกมากๆก็ได้นะคะ ชาวธนูในเดือนเมษายนนะคะ ชีวิตจากที่แบบเหนื่อยเหลือเกินนะคะ เจออุปสรรคอะไรมากมาย ตอนนี้ตั้งตัวได้มีความสำเร็จ มีความมั่นคง มีคนนับหน้าถือตานะคะ The World ตรงนี้ อืม ทำไมดวงปังขนาดนี้คะ ชาว ชาวธนู อ่า เดี๋ยวจะปรับตรงนี้ เห็นเนาะ อ่า น่าจะเห็นนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของชาวธนูในช่วงเดือนเมษายนนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าในเดือนนี้ชีวิตของคุณเนี่ยมันเริ่มปักหลักลงหลักปักฐานมันมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ไพ่ความมั่นคงขึ้นมานะคะ แปดไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า สามไม้เท้า และสี่ไม้เท้า แล้วก็ The World นะคะ ตัวคุณในช่วงเวลาของเดือนเมษายนมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ อืม เหมือนคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันมีทางเลือก ชีวิตของคุณมีมันมีทางออกที่มันดีมากๆนะคะ แล้วคุณกำลังจะเป็นผู้เลือกนะคะ เออหลังจากที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบห้าไม้เท้าเคยมีความขัดแย้งใจเคยเคยอยู่ในจุดที่แบบว่าเราไม่มีโอกาสเลือกเราเหนื่อยเหลือเกินกับชีวิตเราต้องแบบว่าทำอะไรก็ได้เพื่อให้เราอยู่รอดแต่ว่าหลังจากที่คุณสู้ชีวิตมาแล้วนะคะแปดไม้เท้ามันมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของธุรกิจของคุณนะคะมันทำให้คุณได้ใช้สติปัญญาใช้ความสามารถเมจิกเชียนนะคะใช้ไหวพริบใช้การคิดนอกกรอบคิดสร้างสรรค์ของคุณในการเริ่มต้นสร้างสรรค์งานธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะบางคนเป็นงานที่ติดต่อกับต่างประเทศงานที่เกี่ยวข้องกับงานออนไลน์หรือทำงานเกี่ยวกับ บริษัทต่างชาตินะคะแล้วมันสร้างความมั่นคงให้กับคุณนะคะบางคนเนี่ยมันมีแนวโน้มของการเปลี่ยนงานนะคะเปลี่ยนงานมาแล้วแล้วทำให้คุณได้พบทางที่ใช่มากขึ้นนะคะแล้วมันเป็นอะไรที่คุณพร้อมแล้วนะคะที่คุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะไปกับสิ่งที่คุณชอบนะคะคุณจะเลือกได้สองเหรียญแล้วก็หนึ่งไม้เท้าคุณจะเลือกในสิ่งที่ เอ่อตอบโจทย์กับชีวิตของคุณมากที่สุดนะคะทำแล้วมีความสุขทำแล้วมีความมั่นคงนะคะทำแล้วคุณรู้สึกว่าคุณได้ใช้ไอเดียสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆได้เป็นตัวของตัวเองนะชาวธนูนะคะคุณจะเป็นผู้เลือกได้สักทีหนึ่ง <laughs> นะคะหรือว่าใครที่ทำงานเก่าอยู่นะคะจะรู้สึกว่าที่ทำงานเก่าต้องง้อคุณแล้วนะชาวธนูนะคะเพราะว่าตอนนี้ คุณมีโอกาสที่จะออกมาเริ่มต้นใหม่นะคะได้ทุกเมื่อเลยคุณไม่ยึดติดกับงานเดิมของคุณแล้วเพราะว่าสิ่งที่คุณเริ่มต้นทำมามันมีความสำเร็จที่มีความมั่นคงนะคะสามารถที่จะอยู่ได้นะคะด้วยธุรกิจด้วยงานด้วยจ็อบอะไรบางอย่างหรืองานฟรีแลนซ์หรืออะไรบางอย่างที่คุณสามารถที่จะทำเพียงลำพังก็ได้นะคะ อืม แต่ว่าใครนะคะที่ยังอยากทำงานประจำถามว่ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมมีโอกาสนะคะบางคนอาจจะมีโอกาสย้ายกลับมานะคะ เอ่อใน ที่ที่ใกล้บ้านใกล้ครอบครัวในถิ่นกำเนิดของคุณก็ได้นะคะหกถ้วยนะคะหรือบางคนไปเติบโตที่อื่นมาแล้ว ตอนนี้จะกลับมานะคะมาก้าวหน้ามาเติบโตในที่ทำงานแรกหรือว่าในที่ทำงานที่ใกล้บ้านของคุณนะคะ The World แล้วก็มีไพ่ของหกถ้วย อาจารย์รู้สึกว่าบางคนเนี่ยกำลังจะขึ้นถึงตำแหน่งที่ เหมือนจะสูงมากนะคะหรือสูงที่สุดแล้วนะคะในองค์กรนั้นก็ได้นะคะ The World นะคะหนึ่งไม้เท้าสี่ไม้เท้าอืม เหมือนสิ่งที่คุณได้พยายามพิสูจน์ฝีมือมานะคะที่คุณยอมเหนื่อยที่คุณยอมแลกมาตอนนี้มันได้ผลแล้วนะคะมันทำให้หน้าที่การงานของคุณคุณได้เป็นที่รู้จักได้เป็นที่ยอมรับนะคะหรือมีชื่อเสียงโด่งดังในสายงานในงานที่คุณทำอยู่นะคะหรือในโลกอินเทอร์เน็ตในงานออนไลน์งานอะไรบางอย่างที่คุณได้ทำอยู่นะคะมันมีชื่อเสียงโด่งดังมันเป็นที่รู้จักนะคะแล้วมันทำให้คุณเนี่ย รู้สึกว่าชีวิตอ่ะมันเป็นอะไรที่สวยสดงดงามนะคะ มันมีอะไรที่คุณอาจจะมีการซื้อบ้านใหม่นะคะ มีการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไปอยู่ในที่ใหม่ๆที่ดีๆก็ได้นะคะ บางคนซื้อรถใหม่เป็นของรางวัลให้กับตัวเองให้กับครอบครัวก็ได้นะคะ หรือว่าในช่วงนี้ปุตตะนะคะเป็นเมจิกเชียนบุตรบริวารของคุณนะคะทำงานให้คุณได้ถูกใจมากๆ หรือว่าลูกหลานของคุณกำลังเรียนแบบการเรียนเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ บางคนจบมาด้วยเกียรตินิยมก็ได้นะคะ ที่ทำนำมาซึ่งความภาคภูมิใจให้กับชาวธนูมากๆนะคะ หรือบางคนมีเกณฑ์ส่งลูกหลานไปเรียนต่อต่างประเทศก็ได้นะคะ The World แล้วก็ Magician ตรงนี้ อืมมีเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนเมษายนนะคะ เป็นเดือนที่คุณกำลังขยับขยายนะคะ ชีวิตของคุณให้มันมีความมั่นคง ให้มีความเจริญเติบโตมากขึ้นนะคะ ทั้งในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็ในเรื่องของบริวารครอบครัวที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ชาวธนู อืม อาจารย์คิดว่าการงานน่าจะไม่ไม่ต้องเปิดอะไรเพิ่มนะ ไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะคอมพลีทมากๆนะคะ ในทุกตำแหน่งนะคะ อืม สำหรับใครที่กำลัง เอ่อ เก็บเงินนะคะ เพื่อจะลงทุนหรือซื้อที่ซื้อทางซื้ออสังหาริมทรัพย์นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ บางคน ยังไม่ได้ซื้อบ้านจะซื้อในเดือนนี้นะคะ หรือจะซื้อที่ปลูกบ้านในเดือนนี้ก็ได้ แต่บางคนเหมือนกับว่าน่าจะซื้อมาแล้ว หรือว่ารีโนเวทบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ The World ตรงนี้ ตัวคุณเองนะคะ เหมือนกับคุณแบบ คือจะรู้สึกว่าไพ่ใบนี้มันดีมากเลยนะ ที่ขึ้นมาเป็นพลังของชาวธนูในใบแรกนะคะ The World นะคะ จริงๆก็คือเหมือนกับไพ่ตรงนี้นะคะ เป็นเทพีองค์หนึ่งนะคะ ที่เขา รู้สึกปลดปล่อยนะคะ ผ้าที่มันดูหลุดลุ่ย มันดูปิดปลิวไปกับสายลมตรงนี้นะคะ คือการแสดงถึงความรู้สึกอิสระนะคะ น่าจะเป็นความแทนความรู้สึกของชาวธนูในช่วงเวลาของเดือนเมษายนที่คุณรู้สึกว่ามันหลุดพ้นมันปิดอิสระนะคะ จากข้อจำกัดอะไรบางอย่างนะคะ หรือจาก ช่วงเวลาชีวิตที่มันโหดร้ายที่คุณต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ตอนนี้มันมีอิสระ มันรู้สึกลั้นลากับชีวิตมากขึ้นนะคะ หรือมีเวลาที่จะใช้ชีวิต มีเวลาที่จะเดินทางท่องเที่ยวนะคะ บางคนไปเที่ยวต่างประเทศหรืออะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าแฮปปี้มากขึ้น เพราะว่าชีวิตของคุณ คุณสร้างชีวิตมามีความมั่นคงแล้ว อาจจะถึงเวลาที่คุณจะได้ใช้ชีวิตนะคะ ใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรีสักทีนึง อ่า นะคะ อารมณ์แบบนี้เลยนะคะ อืม เรื่องงานโอเคนะคะ การเงินของคุณมีความมั่นคงมากๆนะคะ คุณอาจจะยังรู้สึกว่าอยากจะลงทุนหรืออยากที่จะช่วยเหลือใครบางคนนะคะ ในครอบครัวหรือเป็นเพื่อนฝูงอะไรของคุณอยู่ก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า เก็บเป็นที่เป็นทางเป็นอสังหาริมทรัพย์ก็สามารถทำได้นะคะกำลังตัดสินใจว่าจะซื้อที่ดีไหมจะลงทุนดีไหมจะทำอะไรเพิ่มเติมดีไหมนะคะการเงินของคุณเข้ามามีความมั่นคงมากๆการเงินเป็น the world นะคะลันลากับชีวิตมากเลยนะคะบางคนมีทริปที่เป็นทริปต่างประเทศยาวๆเลยก็ได้นะตอนนี้นะคะเหมือนหลายๆประเทศก็เริ่มโอเคมากขึ้นแล้วนะคะ การงานการเงินไปแล้วนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอดูการเรียนนะคะการเรียนของชาวธนูเองนะคะ อืม การเรียนของคุณ Magician นะช่วงนี้นะคะบางคนอาจจะเป็นลักษณะอยากออกจากงานนะคะมาเรียนอะไรเพิ่มเติมมาเรียนอะไรที่เป็นอย่างใหม่ไปเลยก็ได้นะคะมีโอกาสที่จะได้เรียนหรือบางคนอยากที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะกำลังติดต่อกำลังหามหาลัยที่กำลังจะไปเรียนก็ได้นะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะอยากเบื่อกับชีวิตที่เมืองไทยเบื่อกับชีวิตเดิมๆนะคะอยากออกไปเรียนรู้ประสบการณ์ในโลกกว้างนะคะหรือเป็นน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาเองนะคะที่ The World ตรงนี้นะคะ อยากที่จะไปเรียนต่อต่างจังหวัดไกลๆหรือต่างประเทศนะคะมีโอกาสที่จะได้รับทุนหรือได้รับการสนับสนุนอะไรบางอย่างตรงนี้นะคะที่ทำให้คุณสามารถที่จะไปเริ่มต้นตรงนี้ได้นะคะบางคนอธิษฐานขอแล้วจะสำเร็จนะ Judgment ตรงนี้สี่ไม้เท้าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ส่วนในเรื่องของคนที่กำลังจะจบการศึกษา The World จบแน่นอนลันลากับชีวิตมากนะคะจบแล้วจะได้มาเริ่มต้นทำงานแล้วหนึ่งไม้เท้าอ่านะคะ <laughs> เราจะรู้ว่าชีวิตทำงานไม่ง่าย <laughs> นะคะสู้ๆนะคะน้องๆอ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของ เอิ่ม สุขภาพกันบ้างนะคะอาจารย์ขอเปิดในเรื่องของสุขภาพเพิ่มเติมนะคะตรงนี้มันมีไพ่ของห้าดาบที่เกิดขึ้นบางคนเพิ่งเจ็บป่วยเพิ่งติดโควิดเพิ่งอะไรหรือเปล่านะคะ ห้าดาบแล้วก็แปดไม้เท้าเพิ่งหายดีก็ได้นะคะตอนนี้กลับมาเริ่มมีสุขภาพแข็งแรงมาลันลากับชีวิตได้แล้ว The World Justice นะคะสุขภาพของคุณนะคะเหมือนถ้าเจ็บป่วยคุณจะได้รับการรักษาจนหายดีนะคะ มีไพ่ของ Hermit นะคะแล้วคุณอาจจะได้รับความรู้ในการดูแลสุขภาพอะไรที่เอามาใช้ในการดูแลสุขภาพของคุณมากขึ้นหรือว่าบางคนเริ่มรู้สึกกังวลนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการมีสุขภาพการมีอายุที่มากขึ้นนะคะเริ่มค้นคว้าหาความรู้ในการดูแลสุขภาพหรือ Hermit นะคะเป็นการค้นคว้าในแง่ของการใช้สมุนไพรการใช้ยาธรรมชาตินะคะ ในการดูแล อืมสุขภาพของคุณคุณอาจจะมีการซื้อประกันนะคะประกันการดูแลสุขภาพหรือว่าซื้อคอร์สโยคะคอร์สเอ่อฟิตเนสนะคะมีการใช้จ่ายเงินเพื่อดูแลสุขภาพนะคะเพราะว่าคุณอาจจะต้องการเทรนเนอร์หรืออะไรบางอย่างปั้นซิกแพคปั้นหุ่นที่ดีมากขึ้นนะคะอืม ขอดูเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภโอ้ยโชคลาภเป็นสี่ไม้เท้านะคะ Judgment มาด้วยนะคะจะรู้สึกเหมือนชาวธนูคุณจะมีโชคนะ มีไพ่ของราชินีดาบนะคะ แล้วก็ มีไพ่ของสามเหรียญนะคะ อาจารย์รู้สึกเหมือนชาวธนูคุณจะมีโชคโชคจริงๆนะคะ นอกจากโชคเรื่องงานละ น่าจะมีโชคนะคะ จากเรื่องของการ เอ่อ เล่นลอตเตอรี่หรืออะไรบางอย่างด้วยนะคะ แต่อย่าเล่นเยอะนะคะ เพราะว่ามีไพ่ของห้าเหรียญ อาจจะเป็นลักษณะของ เอ่อ ตัวเต็งอาจจะไม่ได้ออกตัวที่คุณเล่นหนักอาจจะไม่ออก ออกตัวเล่นน้อยนะคะ นั้นก็อาจจะซื้อพอประมาณนะคะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับต้นทุนบุญกุศลนะคะ หรือว่าเจ็ดถ้วย บางคนอาจจะฝัน ฝันเห็นเลขนะคะ หรือว่าไปขอบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงนะคะ ราชินีดาบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงมีใครบ้าง มีเจ้าแม่กวนอิม เอ่อ เอ่อ น่าจะเป็นแนวของพระแม่กาลีนะคะ <laughs> พระแม่กาลี พระแม่อุมาเทวีนะคะ ผู้หญิงที่แบบ เอ่อ บูบูนะคะ อืม นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ หรือว่าฝันเห็นเลขนะคะ อืม อาจจะมีโอกาสนะคะ มีโชคลาภนะคะ ซื้อติดไว้บ้างนะ ชาวธนูนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในเรื่องของความรัก ความรักของชาวธนูนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีไพ่ของ The World มีไพ่ของหนึ่งไม้เท้า จะรู้สึกว่าความรักของชาวธนูนะคะ คุณมีโอกาสเลือกนะ ตรงนี้นะคะ ตัวคุณน่ะนะคะ ในเรื่องของความรักในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ยนะคะ บางคนที่โสด <laughs> อาจารย์รู้สึกว่า คุณจะได้พบกับความรักครั้งใหม่ อาจจะเป็นความรักกับชาวต่างชาตินะคะ เขาเข้ามาคุยกันกับคุณเป็นรักออนไลน์ก็ได้คุยกันแล้วรู้สึกมีความเข้าอกเข้าใจมีการพัฒนาความสัมพันธ์กันด้วยดีนะคะ แต่ระหว่างที่คุณกำลังพัฒนาความสัมพันธ์มันก็เกิดความขัดแย้งอะไรบางอย่างเกิดขึ้นห้าดาบนะคะ เพราะว่าคนรักเก่าของคุณอาจจะหวนคืนกลับมานะคะ มาขอโอกาสนะคะ มาทำตัวน่าสงสาร มาทำตัวว่าขอเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ จนทำให้คุณสับสนสองเหรียญตรงนี้นะคะ เหมือนกับชาวธนูคุณจะต้องเลือกนะคะ คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ คุณจะต้องใช้เซนส์นะคะว่าใครนะคะที่คุณรู้สึกผูกพัน ใครที่คุณรู้สึกมั่นคง ใครที่จะเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับคุณไปจนวันสุดท้ายของชีวิตนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าภายใต้ของหกถ้วยความรักครั้งเก่าเนี่ยมันยังมีห้าดาบ มันยังมีปัญหาอะไรที่มันคาราคาซังยังคาใจกันอยู่ แล้วคุณอาจจะรอดูเขาไปก่อน คุณยังไม่ต้องด่วนตัดสินใจก็ได้นะคะ หรือถ้าความรักครั้งใหม่ระหว่างคุณกับคนรักใหม่นะ คนไกลคนต่างชาติตรงนี้ มันเป็นไปด้วยดี มันมีความเข้าอกเข้าใจนะคะ จนคุณรู้สึกว่ามันพัฒนาไปไกลเกินกว่าที่จะกลับมาให้โอกาสกับความรักครั้งเก่านะคะ คุณก็สามารถที่จะเลือกกับความรักครั้งใหม่ได้นะ ชาวธนูนะ ตรงนี้นะคะ อืม นะ มันเป็น เดสตินี ของคุณแล้วนะคะ ขอให้ตรงนี้เป็นพลังงานของคุณนะ ชาวธนู อ่ะ เดี๋ยวความรักที่เป็นสามสถานะนะคะ ก็คือโสดมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อาจารย์จะ เอ่อทำให้นะคะ หลังจากเสร็จ สิบสอง ราศีดวงงานเงินตรงนี้นะคะ แล้วก็ ประมาณไม่เกิน คิดว่าน่าจะไม่เกิน ห้า วัน <laughs> นะคะ จะทำให้นะคะ เดือนนี้มีเวลานะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle ปิดท้ายกันดีกว่านะคะ ชาวธนู ดวงดีมากๆ ปังมากๆค่ะ คุณได้ไพ่หมายเลขเจ็ดนะคะ Patience and Planning นะคะ ความพยายามความอดทนของชาวธนูที่ผ่านมานะคะ การวางแผนอุ๊ยชาวธนูคุณเป็นนักคิดนะคะ คุณเป็น เจ้าวางแผนจอมวางแผนนะคะ แผนซับแผนซ้อนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่คุณวางแผนคุณอดทนต่อสู้กับชีวิตมาโดยตลอด มันจะทำให้คุณมาถึงประตูแห่งความสำเร็จของคุณแล้วนะคะ อืม คุณก็ยังไม่หยุดวางแผนนะอาจารย์รู้สึกว่าคุณกำลังจะวางแผนไปต่อกับความสำเร็จในขั้นต่อไปนะคะ คุณเป็นคนที่ฉลาดมากๆ แล้วคุณก็พยายามใช้สติปัญญาของคุณทำในสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ดีงามกับตัวคุณแล้วก็ครอบครัวหรือว่าสังคมตรงนี้เสมอนะคะ หรือในหนึ่งนะคะ ชาวธนูคุณมีโอกาสนะคะ ที่จะให้ความรู้นะคะ แบ่งปันความรู้ให้กับคนอื่นๆเพื่อให้เขาพบทางสว่างในชีวิตเช่นเดียวกับคุณก็ได้นะคะ เพราะนั้นบางคนอาจจะมีโอกาสไปเป็นวิทยากรนะคะ ไปเป็นอาจารย์พิเศษ ไป สอน ไปทำให้คนอื่นเนี่ยเขาได้รับโอกาสที่ดีในชีวิตนะคะ ได้รับความรู้ในการที่จะทำมาหากินหรือเอาไปปรับใช้นะคะ ทำให้ งานธุรกิจของคนนั้นนะคะ เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะคะ เหมือนคุณจะมีการทำบุญด้วยการแบ่งปันความรู้นะคะ ไม่กักวิชาด้วยนะคะ ใจกว้างมากๆนะคะ ชาวธนู moving on นะ บางคนอาจจะมีการโยกย้ายนะคะ The World เปลี่ยนแปลงที่อยู่ไปอยู่กับคนรักไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ไปสร้างครอบครัวใหม่ก็ได้นะคะ หรือบางคนอยากที่จะออกจากงานก็ออกได้นะคะ ไป ทำธุรกิจส่วนตัวของคุณเลยก็ได้นะคะ ไปไปดีด้วยนะคะ move on ตรงนี้ไปหาแสงสว่างไปในทางที่มันใช่สำหรับชีวิตของคุณ Receive healing ว้าวนะคะ อะไรที่คุณเคยเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ เคยถูกดูถูก ดูถูกดูหมิ่นดูแคลนนะคะ ตอนนี้คุณสำเร็จแล้ว คุณกำลังได้รับความชื่นชมยกย่องนะคะ การมีสิ่งดีๆเข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณ หรือการมีคนดีๆ ความรักดีๆที่เข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณนะคะ เยียวยาความรู้สึกของคุณนะ Learning นะคะ คุณยังไม่หยุดที่จะเรียนรู้นะคะ คุณน่าที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่า ศึกษาหาความรู้อะไรมากมายในสิ่งที่คุณสนใจในศาสตร์อะไรบางอย่างนะคะ แล้วตัวคุณเองนะคะ สามารถที่จะนำศาสตร์ทุกศาสตร์เนี่ยมันมาประยุกต์มาใช้นะคะ ในการรวบรวมในการทำให้ เอ่อ มันเป็นธุรกิจเป็นงานใหม่ๆของคุณได้นะคะ หรือบางคนกำลังคิดนะคะ ให้ทุนการศึกษากับเด็กๆนะคะ เด็กด้อยโอกาสเด็กยากไร้ก็ได้ Boundaries นะคะ ชาวธนูคุณจะมีโอกาสสร้างอาณาจักรของคุณแล้วนะคะ สร้างบ้านที่สวยงามนะคะ หรือมีที่ที่คุณชอบอยู่กับสัตว์เลี้ยงของคุณ อันนี้เลี้ยงนกยุงนะคะ บางคนอาจจะเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะ แต่จริงๆนกยุงอ่ะ อาจารย์รู้สึกว่าเขาเชื่องนะ เขาแบบเขาเลี้ยงได้อ่ะนะ เคยไปเจอที่ที่อเมริกาเนี่ย บ้านที่มีนกยุงไปอยู่เองนะคะ น่ารักมากๆเลย อืม แล้วก็ตัวคุณเองนะ เหมือนกับว่าความฝันของคุณเป็นจริงนะคะ คุณมีพื้นที่ส่วนตัวของคุณนะคะ มีห้องสวยๆ มีบ้านสวยๆของคุณนะคะ มีโอกาสที่คุณจะเหมือนกับว่าอาจจะชอบนั่งสมาธินะคะ เอ่อ สวดมนต์ภาวนานะคะ หรือใช้จินตนาการของคุณในการวางแผนงานต่างๆนะ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะแบบมีโลกส่วนตัวของคุณได้ แล้วในขณะเดียวกัน คุณก็ยังออกมาทำงาน คุณก็ยังมาใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นๆได้อย่างมีความสุขนะคะ เหมือนกับชีวิตเนี่ยมันมีความมั่นคงลงตัวมากๆนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายนนี้นะคะ อาจจะเป็นพลังของชาวดาวพฤหัสบดีที่ย้ายแล้วนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนดาวพันธุของชาวธนูด้วยนะคะ ชีวิตก็เลยแบบกลับมามั่นคงนะคะ ขอให้พลังงานตรงนี้เป็นพลังงานของชาวธนูทุกท่านนะคะ อาจารย์ณรีเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากติดตามอีกช่องหนึ่งของอาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์หน่อยแน่ Channel นะคะ ออ่างจุดหอนอยสระแอนนหนูไม่เอกนะคะอาจารย์หน่อยแน่ Channel นะคะ ฝากด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ มีความสุขนะคะสำเร็จนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ชาวธนู สวัสดีค่ะ